สวัสดีครับวันนี้พี่หมิงมารีวิวตัวรถอีกคันหนึ่งนะครับที่ หาเข้ามาทำได้ยากนะครับของร้านเราก็คือเป็น Street Fighter นะครับ ตัว Street Fighter ตัวนี้เป็น Street Fighter 848 ถ้าเป็น Street Fighter ตัวที่เป็น 1,100 นะครับหรือว่าตัว S เนี่ยก็จะเห็นมาอัปเกรดโช้คกันเยอะนะครับ โดย Street Fighter 848 เนี่ยตัวโช้คภายในนะครับไม่เหมือนกับตัว Street Fighter 1098 นะครับแล้วก็ Street Fighter 1100S นะครับ ตัวโช้คของ Street Fighter 848 เนี่ยจะเป็นโช้คหน้าของ Marzocchi นะครับ ใน Marzocchi เนี่ยต่อให้เป็นแกน 43 มิลเท่ากันนะครับแต่ว่าลูกสูบภายในไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งโครงสร้างตัวลูกสูบนะครับแล้วก็ตัว compression นะครับก็ไม่เหมือนกันเลยนะเป็นลูกสูบขนาด 26 มิลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นลูกสูบที่ขนาดไซส์ใหญ่กว่าโช้ค Öhlins ของตัว 1,100S ด้วยซ้ำนะ ถามว่า ของเดิมเนี่ย Street Fighter 88 เป็นยังไงนะครับของเดิมข้างหน้าค่อนข้างนิ่มนะครับค่อนข้างนิ่มแต่ว่าอาจจะไม่นิ่มเท่ากับ ตัวที่เป็นอยู่ใน 88 Sport นะครับที่เป็น 88 Evo หรือว่า 88 Evo Corse นะครับ โดยหลักการของการ modify นะครับช่วงล่างของ Street Fighter 848 Marzocchi แล้วก็ การ อัปเกรดโช้คหลังนะครับ ง่ายที่สุดของการทำเนี่ยก็คือว่าข้างหน้าเราจะใส่ลูกสูบนะครับซึ่งเป็นลูกสูบแต่งจะมีรูปที่อยู่ในเพจเราน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็น ลูกสูบของ K-Tech นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะออกแบบมาให้ดีกว่าเดิมนะครับสามารถใช้กับโช้คเดิมได้นะครับใส่เข้าไปแล้ว ต้องบอกเลยว่าขี่ดีกว่าโช้คของ Street Fighter 1100S นะครับที่เป็น Öhlins ด้วยนะ ส่วนโช้คหลังนะครับโช้คหลังการอัปเกรดเนี่ยมีอยู่หลายแบบแต่โดยส่วนมากที่นิยมกันก็คือการเอาโช้ค Öhlins ของตัว 1098 มาใส่นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัว 1098S นะครับที่เป็นรถสปอร์ตหรือว่าไปเอาโช้คของ 1198S หรือว่าไปเอาโช้คของ ตัวที่เป็น Street Fighter 1,100 มานะครับ โดยการที่เอาโช้ค ตัว 1098S มาใส่ใน 848 เนี่ยรถจะมีอาการแข็งกระด้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ทำการ เปลี่ยนสปริงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับสปริงมันก็จะนิ่มขึ้นนะครับพอเวลาเรา นี่นะครับตอนนี้ผมเอามือกดรถนะครับ จะสังเกตว่า ตัวสปริงเนี่ย เริ่มมีการขยับนะครับ กดรถก็มีการขยับแล้วนะครับทำให้รถเนี่ยสามารถขี่ได้นุ่มนวลนะเหมาะกับถนนเมืองไทยที่ถนนเนี่ยค่อนข้างจะขรุขระมากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวตัวรถตัวนี้ก็จะส่งกลับไปที่เชียงรายนะครับ ก็หวังว่าจะ ขี่อย่างสนุกสนานนะครับ ก็คือ 848 Street Fighter 848 ที่เราทำกันมา